มองหน้าตรง เห็นไหมเวลาพี่เขารำเขาขึ้นรำเขามองหน้าตรงใช่ไหมเขานิ่งๆใช่ไหม เออไปก้าวแตะ ต่อไปครั้งที่สี่แล้วนะไป ไปก้าวหน้าเชิดไว้นิ่งๆไว้
นักร้องลูกมาซ้อมร้องเพลงหน่อยลูก
เออไป ไปก้าวแตะครั้งที่เก้า ไป หยุดไปต่อไปท่าต่อไปท่าอะไรคะ ท่าเท้าท่าอะไรนะ ก้าวถัดวางใช่ไหมลูกถัดเท้าไหนก่อนคะ เท้าขวาก้าวเท้าซ้ายถัดขวาเนาะอ่ะพร้อม3 4ไปก้าวไปข้างหน้า ก้าวถัด วางไปก้าวชิด ก้าวถัดวางเอียงไหนเอียงทางถัดนะก้าวชิดเปลี่ยนเอียงก้าวถัดวางใช่แล้วก้าวชิดเปลี่ยนเอียงก้าวถัดวางเก่งมากก้าวชิดอย่าชิดกันมากถอยไป เออก้าวชิดอ่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อ่ะ โอเคก้าวชิดและก้าว